เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เครดิตเยอะ รีวิวเยอะ ซื้อขายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม ห้าหมื่น คน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมนี่ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูล ROV นะครับผมนะที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้นะครับสามารถรับสกินฟรีๆถาวรได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ซับซ้อนนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเราจะสามารถรับได้ฟรีเนาะโอเค ก่อนที่จะไปนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมนะสกินลาสนะครับผมนะเป็นสกินของลาสไซเบอร์คลอนะครับผมนะเข้ามาในไทยแล้วนะครับผมนะกลับมาให้มีการเปิดสุ่มกันมากขึ้นเหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็ระยะเวลานะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับถึงวันที่ สอง กรกฎาคมเลยนะครับผมนะจะไปดูแอนิเมชันของลาสกันดีกว่านะทุกคนว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับผมว่าบอกเลยว่าผมชอบมากๆนะเกี่ยวกับแอนิเมชันพวกสกินอะไรเงี้ยคือแบบมันสวยมากๆนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูรับชมกันเลยครับผมไปกันเลย
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet now. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
โอเคนะครับผมนะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับแอนิเมชันนะครับผมนะเพื่อนๆว่าเท่ไหมทุกคนก็เป็นการต่อสู้ระหว่างเออลาสกับนาคอสนั่นเองนะครับผมนะหนูผมผมแบบว่าดูไปเผินๆมันเหมือนเป็นเออเหมือนลาสเป็นตัวโกงไงไม่รู้ว่าทุกคนหรือว่าโดนจับมาทดลองอะไรเงี้ยผมก็ไม่มั่นใจเนาะใครรู้อะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมมาคอมเมนต์ได้นะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมนะเราจะเข้าไปพูดถึงกิจกรรมกันเลยดีกว่านะทุกคนเราเรากิจกรรมเนี่ยบอกเลยว่าสามารถรับได้ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูสกินที่เราจะสามารถได้รับกันก่อนละกันนะครับผมโอเคมันมีทั้งหมด ห้า สกินนะครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสกินกันที่เราจะสามารถได้รับกันก่อนนะครับผมตัวแรกนะครับผมนะจะเป็นของล็อกซี่นะครับผมนี่เป็นล็อกซี่ตัวนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นล็อกซี่แบบอารมณ์แบบว่า เป็นนักสืบนะทุกคนสำหรับ skin นี้นะครับผมนะบอกเลยว่าได้รับฟรีๆนะครับผมนะสำหรับ skin นี้ใครที่ยังไม่มีก็สามารถมารับได้นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปเนาะตัวต่อไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นมาลอตนะครับผมนี่เป็นเอ่อแท้งที่แบบว่าอยู่ยงคงกระพันมากๆนะครับผมนะสำหรับมาลอตเนาะก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่มี skin นี้นะครับบอกเลยว่าต้องมีนะครับผมเพราะว่า skin นี้โดยรวมก็ถือว่าไม่แย่นะทุกคนเหมือนอารมณ์แบบเป็นเจ้าชายนะทุกคนเจ้าชายอสูรอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆเคยดูไว้บ้างเออมันจะคล้ายๆกันนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นล้านั่นเองนะครับผมนะแต่ล้าตัวนี้ไม่ใช่ skin เนอร์ไซเบอร์คอร์นะครับผมนะเป็น skin ตัวนี้นะครับผมนี่ที่เขาเอามาแจกฟรีเนาะก็ถือว่าเท่อยู่นะคนมันอารมณ์แบบว่าเหมือนเป็นชนเผ่าป่ะทุกคนสำหรับ skin ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปเนาะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะเป็นลินดิสนั่นเองนะครับผมนะสามารถแบบว่าเปิด map ได้นั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าฮีโร่ที่แบบว่าหายตัวอะไรเงี้ยเจอลินดิสเข้าไปนี่แบบหงายเงิบทุกตัวนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบเล่นลินดิสสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมนะก็จะเป็นลิเลียนานะครับผมนี่เป็นลิเลียนา skin นี้นะครับผมนะก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าอยู่ในประเทศแบบญี่ปุ่นไปทุกคนสำหรับ skin ล่างนี้เนาะนี่ก็จะเป็น skin ทั้งหมดห้า skin นะครับผมนะที่เราจะสามารถเลือกรับได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่มีเนาะก็สามารถเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกิจกรรมกันเลยแล้วกันนะครับผมว่ากิจกรรมมันมีอะไรกันบ้างเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับก็นี่นะครับผมนะก็เป็นเอ่อพิชิตภารกิจนะครับผมนะจะเป็นพรีเมียมลีกนั่นเองนะครับผมนี่สำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมนะเพื่อนๆเห็นบาที่มันจะมีคัมภีร์นะครับผมนะชิ้นส่วน rune แล้วก็มีเขาเรียกอะไรผมขอเรียกเป็นเออ <laughs> เป็นอะไรดีลูกแก้วแล้วกันนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นบัตรป้องกันดาวเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมว่ากิจกรรมนี้มันเล่นกันยังไงนะครับผมนี่เปิดมานะครับผมนะก็จะเป็นหน้าตาตรงนี้เลยนะครับผมจะเขียนไว้ว่าสู้เพื่อไทยไปเป็นแชมป์นั่นเองนะครับผมนะเห็นไหมมันจะมีสาม step ด้วยกันนะครับผมก็คือขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามนะครับผมก็คือชิ้นส่วน rune นะครับผมนะห้าร้อยชิ้นส่วนนี้คือขั้นที่หนึ่งเนาะเปิดให้แลกวันที่ยี่สิบเก้าเดือนหกนะครับผมแล้วก็ตาอัญเชิญกรอบโปกรอบราศีนะครับผมนะขั้นที่สองนะเปิดให้แลกวันที่สิบสามนะครับผมนะเดือนเจ็ดนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมนะขั้นที่สามเนาะก็เป็นตาอัญเชิญ skin heroic นั่นนะครับผมก็เปิดให้แลกวันที่ยี่สิบหกนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมนะเขาเขียนไว้มองเห็นไหมคะแนนของทั้งเซิร์ฟนะครับผมก็คือเราอ่ะต้องมาช่วยกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีการนะว่าเราจะสามารถรับ skin ได้ยังไงนะครับผมแล้วเรามาดูภารกิจของเรากันก่อนนะครับผมส่วนตรงนี้นะทุกคนอันนี้จะเป็นภารกิจของเราโดยเฉพาะเลยนะครับผมเราเราสามารถรับได้นะครับผมก็คือเห็นไหมมันจะเขียนว่าคะแนนของคุณตอนนี้ก็คือศูนย์นั่นเองนะครับผมเขาจะมีภารกิจตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเป็นภารกิจประจำวันนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีภารกิจประจำสัปดาห์นี่อันนี้เป็นภารกิจประจำวันนะครับผมก็คือเล่นหนึ่งเกมนะครับผมแล้วก็อันนี้คลิกลิงก์ให้เพื่อนห้าครั้งอะไรประมาณนี้คนแล้วก็คลิกกดลิงก์ให้เพื่อนนะครับผมห้าครั้งแล้วก็แชร์วิดีโอหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้อันนี้เราก็สามารถไปทำได้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น ภารกิจประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการแชร์เว็บไซต์นะครับผมแล้วก็แชร์ Dream Team นะครับผมแล้วก็ชนะสามแมตช์นะครับผมอันนี้เราก็จะสามารถมีคัมภีร์ทั่วไปนะครับผมนะคูณห้าที่เราจะสามารถได้รับเนาะแล้วก็มีเนี่ยเป็นผลึกอัญเชิญนะครับผมเอฟเฟกต์เนาะแล้วก็มีชิ้นส่วน rune คูณ หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเนาะสามร้อยห้าสิบ คะแนนก็เป็นบัตรป้องกันดาวไปนะครับผมนะสำหรับผู้โชคดีนะครับผมนะใจดีรางวัลใหญ่ก็คือได้รถมอเตอร์ไซค์สองคันเลยนะครับผมสำหรับใครที่โชคดีมากๆนะครับผมจะได้ตามนี้เลยนะครับผมนะส่วน Dream Team ตรงนี้นะครับผมนะเราสามารถมาเลือกได้เลยนะครับผมว่าเราจะเอาใครนั่นเองนะครับผมนะนี่เขาก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็สามารถเอาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนี่ยของของไทยก็มีนะครับผมนี่เห็นป่ะมีหมูหวานนะครับผมนะโอเวอร์ไฟนะครับผมนะเกสเซิร์ตอะไรเงี้ยประมาณนี้เลยนะครับผมนี่สำหรับใครนะครับที่แบบว่าชอบคนไหนนะครับผมในประเทศไทยก็สามารถมาเลือกได้เนาะแล้วก็กดแชร์ตรงนี้นะครับผมนะก็จะถือว่าทำสำเร็จนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกติกาการรับสกินเอ่อ heroic นะครับผมนี่เพื่อนๆมาตรงนี้เนาะมันจะมีรายละเอียดรางวัลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของเราเองนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะทุกคนนี่เป็นรายละเอียดนะครับผมนะรางวัลของผู้เล่นทั้งเซิร์ฟนะครับผมนะเขาก็จะเขียนไว้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าหากสะสมคะแนนผู้เล่นทั้งเซิร์ฟนะครับผมนะทันที ยี่สิบห้า ล้านนะครับผมนะคะแนนเนาะจะปลดล็อกชิ้นส่วนคูณ ห้าร้อยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็คือหากคะแนนภารกิจสะสมครบ ห้าสิบ ล้านนะครับผมนะจะปลดล็อกตาอัญเชิญกรอบรูปราศีนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเนาะหากภารกิจนะครับของผู้เล่นทั้งเซิร์ฟนะครับผมนะรวมกันถึง หนึ่งร้อย ล้านคะแนนนะครับจะปลดล็อกนะครับผมนะเรื่องรับรางวัลสกินตาอัญเชิญ heroic นะครับผมมูลค่า สองร้อยหกสิบสาม คูปองนะครับผมนี่ก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับผมนะที่เราสามารถได้รับได้เนาะคืออันนี้นะครับผมเราต้องช่วยกันนะครับผมนะที่เราจะสามารถปลดล็อกภารกิจตรงนี้ได้นะทุกคนนี่ตรงนี้เลยเนาะก็อันนี้ ยี่สิบห้า ล้านนะครับผมนะขั้นแรกขั้นที่สอง ห้าสิบ ล้านนะครับผมนะขั้นที่สาม หนึ่งร้อย ล้านนะครับผมนะโดยส่วนตัวผมผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมนะสำหรับภารกิจตรงนี้นะทุกคนคือแบบบางคนนะก็คือแบบว่าอาจจะไม่อยากได้นะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นสกินระดับ heroic นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันบางคนก็แบบเออไม่ต้องเอาไปก็ได้เนาะก็แค่ heroic เองอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนนะครับก็อาจจะไม่รู้กิจกรรมตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามีนั่นเองแล้วก็ไม่สามารถที่แบบจะได้รับนะครับผมสำหรับใครนะครับผมนะที่อยากได้เนาะก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันทำกันด้วยเนาะโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะมาพูดประมาณนี้ทุกคนก็เป็นกิจกรรมนะครับผมนะสามารถรับสกินฟรีถาวรได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับผมแต่เราต้องช่วยกันเนาะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
And on and on we'll go.
ฮัลโหลโจโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็มีระบบเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นระบบ
Member
เนาะก็จะมีราคาอยู่ด้วยกันสองราคานะครับผมก็คือหนึ่งนะครับผมนะราคา สามสิบห้า บาทนะครับผมเราจะได้สิทธิพิเศษก็คือมีป้ายสนับสนุนนะครับผมแล้วก็อีโมจิเนาะแล้วก็ได้เล่นเกมกับผมในไลฟ์สดด้วยนะครับผมส่วนระยะเวลาการเติบโตของป้ายสนับสนุนนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะยิ่งคนอยู่นานก็ยิ่งแบบไป rank สูงขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะเป็นระบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผมนะสิทธิพิเศษจะเหมือนอันแรกเลยนะครับผมได้เล่นเกมกับผมด้วยและที่สำคัญนะครับยังเข้าถึงโพสต์ที่ผมโพสต์ไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมโอเคใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับผมไว้เจอกัน